สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ทราบกันสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกนะครับ กองกำลัง RCSS นะครับของเจ้ายอดศึก ได้สังหารกองกำลังพันธมิตรของ SSPP จำนวน ยี่สิบ นายเลยนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ ทหาร SSPP พร้อมชาวบ้านได้หนีทัพมาซบ RCSS และกลับหนีกลับบ้านนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าหลายวันที่ผ่านมากองกำลัง SSPP และพันธมิตร ที เอ็น แอล เอ ยู ดับเบิลยู เอส เอ ว้าแดง และก็พม่านะครับ ได้เสริมกำลังพลมาลุกไล่กองกำลัง RCSS ในเขตน้ำลั่นเมืองสีป้อ ตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ได้พยายามลุกไล่กันหลายที่เลยนะครับ แต่แล้วกองกำลัง SSPP กับพันธมิตรก็พลาดนะครับ บุกมาในที่โล่งแจ้งไม่ทันระวังตัวนะครับ ก็เลยเสียท่าถูกกองกำลัง RCSS ซุ่มโจมตีอยู่นะครับ ก็ดักโจมตีระดมยิงและสังหารทหาร SSPP และพันธมิตรไปจำนวนกว่า ยี่สิบ ศพเลยนะครับ และยึดอาวุธได้มากมายหลายชนิดเลยนะครับ ก็ทางทหาร RCSS ก็รู้นะครับว่าทหาร SSPP จะบุกมาทางไหนนะครับ ก็เลยรอเผด็จศึกและโจมตีอย่างรุนแรงใส่เลยนะครับ ทำให้ทหาร SSPP ต้องจบชีวิตไปหลายคนด้วยกันนะครับ แล้วก็มีข่าวการสู้รบที่เมืองเกซีนะครับ แถบดอยกะลา บริเวณใกล้ดอยโฮนนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ กลุ่มทหาร RCSS ได้เข้าโจมตีกลุ่มทหาร SSPP และพันธมิตรที่ยึดดอยโฮนและรอบดอยโฮนด้วยนะครับ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็การปะทะกันครั้งนี้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ซึ่งทหาร RCSS ก็ได้ส่งหน่วยรบพิเศษบุกเข้ามาโจมตีเพื่อตัดกำลังกลุ่มทหาร SSPP และพันธมิตรไปนะครับ แต่ก็ยังไม่ทราบการสูญเสียของฝั่งกลุ่ม SSPP และพันธมิตรนะครับ แต่คาดว่าก็จะมีการสูญเสียเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันครับ เพราะว่าทางทหาร RCSS ได้ส่งหน่วยรบพิเศษที่ถูกฝึกด้วยชาติตะวันตกไปบุกขนาดนั้นนะครับ ก็แสดงว่ากองกำลัง RCSS ก็มีแผนจัดการกับกลุ่ม SSPP และพันธมิตรนะครับ ถึงได้ส่งไป ถึงได้ส่งกำลังไปบุกปะทะอยู่ที่จุดติดดอยโฮนเลยนะครับ และตอนนี้ฝั่งพันธมิตร SSPP และพวกก็เริ่มสูญเสียกันเยอะขึ้นนะครับ เดือนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เมื่อกองกำลัง RCSS ของเจ้ายอดศึกได้ปรับแผนรบกันไปนะครับ และก็มีข่าวประเด็นที่สองกันนะครับ ก็มีคลิปข่าวทหาร SSPP นะครับ และก็พร้อมชาวบ้านรัฐฉานเหนือนะครับ เดินทางเข้าร่วมรบกับกองกำลังของเจ้ายศสุขหรือ RCSS นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับกองกำลัง RCSS ด้วยนะครับ
เขาได้จับเลยอยู่
ตั้งแต่เปิดศึกรบกันเองนะครับทหาร
เฮ้ย เขาเขาได้จับเขาเลยอยู่
SSPP ก็ได้หนีทัพร่วมกับ
มามามาเที่ยวสองเอ้ย
RCSS และก็หนีกลับไปที่อื่นเยอะมากมายเลยนะครับ ทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวจำนวนมากเลยนะครับ ซึ่งในคลิปก็เป็นเหตุการณ์ที่ทหาร SSPP และชาวบ้านได้เดินทางขณะฝนตกนะครับ
เขาได้บังไปแจ้งกันมาเลย
ตอนแรกแอดมินก็นึกว่าเป็นการบุกเข้าลุกไล่ทหาร RCS ทางภาคเหนือของรัฐฉานนะครับ แต่สืบไปสืบมาและวิเคราะห์ดูนะครับ ก็เป็นการ
เดี๋ยวดูจะดิ
ร่วมกันหนีทัพออกมานะครับ
นักกันเนี่ย
ในขณะฝนตกด้วยนะครับ จนทางเจ้าปังฟ้าของ SSPP ได้สั่งทหารทุกคนห้ามหนีทัพ จาก หากหนีจะสังหารทิ้งเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ ก็ยังมีทหาร หนีทัพมาเข้าร่วมกับ RCS และหนีกลับบ้านตลอดนะครับ ทหาร SSPP ที่หนีทัพก็คงสงสัยกันนะครับว่าที่มารบกับพี่น้องไทยและฉานด้วยกันเนี่ยจะรบกันไปทำไมนะครับทำไมไม่ช่วยชาวไทยด้วยกันที่ทำเพื่อชาติจริงๆ ไม่ได้ทำเพื่อชนชาติอื่น เช่นชนชาติพม่าหรือว่าแดงเหมือนที่ทำกันอยู่ ทุกวันนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจหนีทัพออกมาและหนีกลับบ้าน แล้วก็ หนีมาร่วมทัพกับทาง RCS ของเจ้ายศึกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารที่จะรายงานให้ทุกท่านทราบนะครับ ถ้าพูดผิดหรือพูดไม่สุภาพตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆในวันต่อไปขอบคุณมากๆครับ